ปูม้าจ้าปูม้าปูม้าจ้าปูม้าปูม้าไหมจ้าตอนนี้ปูหมดเหลือแต่ม้าจ้าสาขาที่เจ็ดนะจ้าสาขาที่หนึ่งถึงหกโดนรวบไปแล้วจ้าปูม้าจ้าปูม้า ปูม้าจ้าปูม้าปูม้าจ้าปูม้าปูม้าไหมจ้าตอนนี้ปูหมดเหลือแต่ม้าจ้า
ปูม้าจ้า ปูม้า ปูม้าจ้า ปูม้า ปูม้าไหมจ้า ตอนนี้ปูหมดเหลือแต่ม้าจ้า สาขาที่เจ็ดนะจ้า สาขาที่หนึ่งถึงหกโดนรวบไปแล้วจ้า ปูม้าจ้า ปูม้า
ปูม้าจ้าปูม้าปูม้าจ้าปูม้าปูม้าไหมจ้าตอนนี้ปูหมดเหลือแต่ม้าจ้าสาขาที่เจ็ดนะจ้าสาขาที่หนึ่งถึงหกโดนรวบไปแล้วจ้าปูม้าจ้าปูม้า ปูม้าจ้าปูม้าปูม้าจ้าปูม้าปูม้าไหมจ้าตอนนี้ปูหมดเหลือแต่ม้าจ้าสาขาที่เจ็ดนะจ้าสาขาที่หนึ่งถึงหกโดนรวบไปแล้วจ้าปูม้าจ้าปูม้า ปูม้าจ้าปูม้าปูม้า
ตัวนี้จะเป็นมินิโทรโข่งนะครับ หรือโทรโข่งมินินั่นเองนะเทียบกับขนาดเหรียญสิบปกติทั่วไปให้ดูกันนะนี่ครับผม ก็ไม่ได้มินิไม่ได้จิ๋วอะไรมากมายนะครับ เอาไว้ห้อยสวยๆเก๋ๆห้อยไปพวงกุญแจห้อยกระโปรงกระเป๋านะครับนี่เอาเหรียญสิบเทียบตรงนี้ให้ดูกันนะครับผม อืม ก็ถือว่ากำลังน่ารักกำลังห้อยดีเลยทีเดียวนะโอเคนะมินิโทรโข่ง